สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อย FC อิหล่าอุ๋งอิ๋ง มื้อนี้ก็มาคุยกันแน่ครับ เห็นมีหยังแวบๆเนาะครับพี่น้องเอ้ย เนี่ยสมกับอีหล่าเว้าไว้เลยครับว่าสิพาพ่อรวยอะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เกิดเหตุการณ์อีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย เหตุการณ์หยัง เหตุการณ์ที่ว่านี่นะก็คือกับที่ว่าพ่อโจเข้ากรุงเทพเนี่ยเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ยินเหตุก็มีข่าวได้เบิ่งไลฟ์สดบ่ครับพี่น้องก็ไลฟ์สดก็ได้ผ่านไปแล้วเนาะก็คือว่าบอสโจก็ได้เซ็นสัญญาครับไอ้อร่อยดีเนาะก็คืออย่างกับกะทิอร่อยดีอะนะครับ พี่น้องก็ตกลงก็ได้เป็นจักเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าแค่สนับสนุนอันนี้ก็ท่านบ่ทันฮู้แน่นอนเด้อครับก็ถ้าเบิ่งก่อนนะครับ แต่ฮู้แต่ว่าไปเซ็นสัญญาแล้วครับ เกี่ยวกับอีหล่าบ่เกี่ยวกับไอ้นำบ่ก็อันนี้ก็บ่ฮู้บ่แน่ใจบ่ฟังแล้วผมบ่มั่นใจว่าสนับสนุนแบบอีหล่าเป็นพรีเซนเตอร์หรือจังใดแต่แรกๆได้เห็นว่าอีหล่าเป็นพรีเซนเตอร์อยู่กับบอสโจเนาะแต่ไปๆมาๆก็ตอนท้ายๆบอกว่ามีคนทักไปว่าอีหล่าเป็นพรีเซนเตอร์บ่จั่งซี้เห็นคนเม่นไปเนาะแต่กลายว่าบอสโจบอกถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งอันนี้ก็เลยแบบว่าตกลงมันเป็นหรือยังหรือยังบ่เป็นอันนี้ก็ถ้าเบิ่งเพราะถ้าติดตามต่อไปเนาะแต่ฮู้แต่ว่าเป็นสนับสนุนสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วอร่อยดีกับกะทินั่นแหละครับกะทิ 100% นั่นแหละครับพี่น้องก็เฮาก็เคยกินอยู่แล้วเฮาก็ซื้อกินอยู่แล้วเนาะมื้อนี้ก็ได้ยินดีครับอีหล่ากับบอสโจนำกับวงสาวน้อยเนาะครับผมก็คืออีหล่าเคยเว้าไว้นั่นแหละครับพี่น้องมื้อหนึ่งก็ถือว่าอีหล่าว่าสิพาพ่อโจรวยดอกว่าซั่นน่ะนี่ก็เดี๋ยวผมก็สิให้เบิ่งคลิปอันนี้นำอยู่ครับที่ว่าเดี๋ยวหล่าก็สิพาพ่อรวยดอกอะไรอย่างเงี้ยแหละถ้าเบิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปให้เบิ่งนำว่าอีหล่าเว้ามื้อนั้นกับมื้อนี้มันเป็นจริงบ่มันคืออีหล่าเว้าไว้บ่ว่าซั่นสิพาพ่อโจรวยจังซี่เนาะแล้วก็มื้อนี้ก็มันก็เข้าไปได้หลายเติบแล้วครับ มันก็ความจริงที่อีหล่าเว้าไว้มันก็เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ เกิดขึ้นมาถึงมันบ่ทัน 100% แต่มันก็เท่ากับว่าได้มาแล้วล่ะครับ พี่น้องก็เพราะหยังงานก็ได้มาแล้ว แม้แต่งาน แม้แต่พรีเซนเตอร์ แม้แต่งานวงจังซี่เนาะก็ในวงเนี่ยก็ได้จ้างจนถึงปีเท่าไหร่แล้วครับ พี่น้อง ไอ้เทศกาลก็จองถึงปี50แล้วที่ไอ้ประมาณ75แล้วมันทีครับ เทศกาลก็เห็นจองถึงปี75แล้ว แล้วก็ ให้เต็มๆนะก็พุ่นน่ะ69แล้วครับ พี่น้อง นี่แหละครับว่าคือคำที่ว่าอีหลาว่าสิพาพ่อโจรวยอะล่ะนี่แหละครับ มันก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นมาแล้วเนาะพี่น้องก็ถ้าเบิ่งเหตุการณ์ไปข้างหน้าอีกเนาะว่ามันสิเป็นจังไดเลยคำอีหลาเว้าเนี่ยแล้วก็ที่ว่าสิพา พ่อโจรวยพันล้านจังซี่เนาะ นี่แหละครับ ตอนนี้ก็เริ่มมาแล้วใกล้สิถึงพันล้านแล้วมั้งผมว่าใกล้มาไอ้คนจ้างมากก็เท่าใดล่ะ แล้วก็เห็นสร้างพุ่นสร้างนี่เนาะมันก็ได้คือว่าล่ะครับ มีงานมีเงิน มีงานมีเงินมี รายได้มันก็ได้สร้างนั่นสร้างนี่ทำเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะเพื่อสิได้มีรายได้ต่อไปเรื่อยนะครับพี่น้องก็อาจจะเฮ็ดให้มันดีขึ้นดีขึ้น คืออีหลานะครับก็อีหลาก็มีรายได้ก็สร้างบ้านสร้างห้องน้อยๆอีกเพิ่มอีก2 ห้อง 3ห้องสิเนาะครับพี่น้อง นี่แหละ ก็ ดีใจครับ อีหลาหลายดีใจครับวงสาวน้อยเนาะที่ได้มีคนมาสนับสนุนหลายจังซี่ก็บ่ มันก็มาเห็นบ่แม่นจากอีหยังหรอกครับ จากไอ้ FC เนี่ยแหละครับที่ FC คอยสนับสนุน FC คอยเบิ่งคอยแนมก็ สู่คนก็สู่เล็กไอ้ของที่มียี่ห้อดังๆกันสิมาคอยสนับสนุนจังซี่แหละครับ ผมก็บ่แปลกที่อีหลาว่ามื้อหนึงเดี๋ยวสิพาพ่อรวยซะเนาะ เดี๋ยวผมสิให้ไปเบิ่ง คลิปที่ว่าอีหลาเว้าเนาะว่าอีหลาว่าสิพาพ่อโจรวยล่ะไอ้คลิปย้อนหลัง มื้อ ตั้งแต่ปีละมั้งครับผมพี่น้องที่อีหลาเคยเว้าไว้เนาะ กับมื้อนี้ก็มันก็ทุกอย่างมันก็สิเป็นจริงแล้ว เป็นจริงแทบทุกอย่างแล้วล่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งแหน่ไปเบิ่งแหน่เบิ่งแล้วก็อาจสิ จบเลยนะครับ พี่น้องจังไดก็คอยติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กซี่หลงทางแหน่เด้อครับ พี่น้อง มื้อนี้ก็เบิ่งไปก่อนครับ
<chuckles> ดูตาพ่อกับลูก <chuckles>
ไม่มีคนชังเลยมีแต่คนรัก
ครับผมเจ้านาย
ไม่เหมือนพ่อเนี่ย
เออ
พ่อคนคิวเยอะเลย
พ่อ
เออ
<chuckles>
หนูเด้ฮักพ่ออยู่ใดบ่มีไผฮักพ่อส่ำหนูใด
มีแต่คนชัง เ
อุ๋งอิงขนาดเขาเห็นหน้าพ่อโจเขายังถามอุ๋งอิงอยู่ไสเด้
นี่ นั่นแหละ
เออ
นั่นแหละไม่มีใครรักพ่อเลยลูก
อา
หนูเด้พ่อมองหามหนูได้จังใด
ฮะ
พ่อมองหามหนูเฮ็ดหยัง
จริงหรือเปล่า
เอ้ยฮักเบิดใจเลย
เพื่อนเลยเพื่อนแล้วเพื่อนแล้วเพื่อนญาติพ่อเพื่อนญาติพ่อเพื่อนพ่อหักนะเอ้ย ไม่มีแต่คนรักนางไง
ครับผม
แล้วมีเห็นไหมตอนกลางวันน่ะ
ครับ
ตอนกลางวันโอ้โหแบบ ขนาดแค่มิกเสียงอ่ะ
ครับ
ผู้เฒ่ามารุ่มแบบ เต็มเลยอ่ะ หนูกินอะไรลูกทำไมหนูวาสนาดีจังลูก
เออค่ะ
อุ๋งอิ๋งหนูกินอะไรลูกทำไมวาสนาหนูดีจัง
เขาจ้ะ
กินข้าวกับหยัง
กินข้าวหรือกินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
กินข้าวกับโชคดีอ่ะ
โอ้พ่อโจอย่าหน่อยใจเลย
ตอนนี้ โชคดีของพ่อโจยังมีอุ๋งอิ๋งรักอยู่
พ่อโจอย่าละอย่าหน่อยใจเลยล่ะค่ะพ่อโจอยู่
นั่นแหละโชคดี เพื่อนแหละ
บ่มีไผหักบ่มีไผหักลาก็หักคือเก่า
ยิ้ม เพื่อนแหละเพื่อนมาคือเฮาเมื่อวานนี่ไหมลำตาบาหักคอนะ
โอ้ยไผทำท่าหักอีหลีได้อพี่น้องไผว่าอุ้งอิงหักพ่อโจกดหนึ่งจ้ะ
มาตัวให้พ่อดีใจสินี่ละ
เอาพ่อมันสิตัวพ่อเฮ็ดหยัง
ถ้าอยู่กับพ่อมันจะมีคอนเทนต์ให้ตลอดไง
คอนเทนต์นะคอนเทนต์มื้อนั้นหนูบ่เอานำเด้อ
อยู่คอนเทนต์อยู่ข้างกาย เดี๋ยว เยี่ยมคนลูก
หนูบ่โอเคนะแต่คอนเทนต์เนี่ยน่ะ
หนูบอกโอเคเลยบอก
คอนเทนต์ตัวนั้นน่ะ
พ่อขอโทษแล้วไง
ขอโทษแล้วแต่ว่าหนูบ่ให้พ่อเฮ็ดอีกแล้ว
ก็หนูพ่อไม่ทำแล้วไงพ่อขอโทษแล้วไง
โอเคคิดไม่ไป
พ่อผิดแล้วไง
คิดไม่ไปคิดไม่ไป
พ่อรู้ว่าพ่อผิดแล้ว
คิดไม่ไปอย่าเฮ็ดคิวขมอบด้วยล่ะคิดไม่ไปก่อน
เนี่ย พ่อรู้ว่าพ่อผิดแล้วแต่ขนาดพ่อขอโทษแล้ว
แม่นุชแม่นุชจ๋าพ่อโจ พ่อโจมีประวัติศาสตร์จ้ะ
ขนาดพ่อขอโทษแล้วยังไม่ให้อภัยพ่อเลย
โอ้ยหนูเว้าเล่นซื่อๆ
ยังก็บอกว่ารักพ่อรักพ่อเวลานี้ก็พูดย้ำอยู่คำเดียวถ้ายังคอนเทนต์อย่างนี้ลูกไม่เอา
สิให้อีหลีบ่อีนี่ฮะ พี่น้องน้องอิงหักพ่อโจนะจ้ะแม่จ้ะ
แต่เวลาพ่อออกไปทำไมไม่มี
นานอีกแล้วเครียดอีกแล้วเด้อพี่น้องเพิ่นเครียดอีกแล้ว
แบบมีอยู่แต่ว่าหนูนี่ไงพ่อก็ได้อยากเกิดเป็นหนูตอนนี้ไงตอนนี้ไง
พ่อโจอย่าน้อยใจ
อ่า
วาสนาเฮาถึงเฮาสิบ่ลงบ่รักแต่หนูก็อยู่เคียงข้างพ่อคือเก่า เดี๋ยวพาหนูสิพาพ่อรวยดอก
เดี๋ยวนะพูดใหม่ดิ
จ๋า
พูดใหม่ดิหนูอะไรนะ
หนูสิพาพ่อรวยดอกจ้า
อีหลาคอยมาสิภาพพอด้วยมานะไม่